ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าคนทาง
มาแล้วมาแล้ว งานคืนกำไรให้ลูกค้าจากร้านวรวุฒิการเกษตร คิวรถบุญทริกอำเภอเดชอุดม จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 นี้ ที่ร้านวรวุฒิการเกษตร คิวรถบุญทริกจัดขึ้นเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้า ให้พี่น้องชาวเกษตรกร ทางร้านมีบริการเครื่องดื่มฟรีในงาน พร้อมลงทะเบียนในงาน ร่วมลุ้นรับรางวัลของแจกของแถมจากบริษัทชั้นนำอย่าลืมงานคืนกำไรให้ลูกค้าจากร้านวรวุฒิการเกษตร คิวรถบุญทริกอำเภอเมืองเดชอุดม อย่าลืมอย่าพลาด 11 สิงหาคม 2566 วันนี้วันเดียวเท่านั้น
ตัวเขาว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมไม่เห็นในชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่